ไปดูหิมะกับป้าป่าแล้วป้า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 ป่าโชว์หิมะ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับ นิ่มๆหิมะนิ่มๆยาวาระกายโยซาเตมิเตยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I like Japanese.
ไม่เดส
エグです。
アリックスです。
เย่ตอนนี้นะคะเราจะไปไหนกันคะรู้ไหมอเล็กเราจะไปไหนกัน
みなかみ。
ไปมินาคามิกันนะคะ จะไปดูหิมะครั้งแรกกันนะคะ ก็ลากกระเป๋าเดินทางลากกระเป๋าเดินทาง ไปดูหิมะครับ อีกรู้จักหิมะไหม
หิมะ
หิมะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรครับ รู้ไหม日本語でなんていうのหิมะยุกิโซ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 เอริกไปทางไหน เราเดินไปเลยนะ โอเคไปไปไปวันนี้เราเตรียมพร้อมกันมากเลยちょっと待ってちょっと待ってなんだって
アリ遊んでる。
わかってるけどちょっと待ってよโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวขึ้นรถไฟกันไป
青になったから渡る。赤ダメ。
โอ้ อากาดาเมะอากาโทมาเดะต่อไปเราจะไปขึ้นชินคังเซ็นนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เอริกจะได้ขึ้นชินคังเซ็นด้วยแหละเอริกเดี๋ยวเราจะขึ้นชินคังเซ็นกันนะชินคังเซ็นนี่เนาะเดี๋ยวกิริกิริมาเนียตะปาปาปาเราเดินกันไปดีกว่า ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในชินคังเซ็นแล้วนะคะ นึกว่าจะไม่ทัน เอริก ตอนนี้เราอยู่ในชินคังเซ็นแล้วนะครับ รู้ไหม
ประตูปิดยังประตูปิดยัง
ประตูยังไม่ปิดครับ เอริกตื่นเต้นไหมชินคังเซ็น โอ้โห ขึ้นครั้งแรกเลยเนาะ เหนื่อยไหมวิ่งมาโอ้โหครั้งนี้เราจองตั๋วกันเกือบไม่ทัน
เหนื่อยมาก
มาแบบกระชั้นชิดนะคะ ช่วงปีใหม่ จากโตเกียวไปนะคะ เราจะไปที่มินาคามิ น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็จะต่อรถบัสไปที่พักของเรานะคะ
乗り換え方簡単。
มีแอป มีแอป เอริกก็ enjoy กับวิวไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะกินอาหารกลางวันกัน บนรถไฟชินคังเซ็นヨーグルト食べる
食べる。
お腹空いてるよね。じゃあとりあえず
お腹空いてる。
手手消毒消毒。はい。オッケーね。
お腹空いてる。
お腹空いてる？じゃあご飯食べようね。
お腹空いてる。
หิวแล้วใช่ไหมお腹空いてるโอเคわかった。ちょっと待ってね。เอริกお腹空いてるよね。お母さんヨーグルト準備してきたよ。じゃーん。
ね、開けて。
はい、じゃあ持って。
よかった。
じゃあ、はい、どうぞ。食べる前に。
いただきます。
はい、こぼさないようにしてね。ちょっと待ってね。こぼさないように。ข้าวกลางวันกินมาแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ของว่างค่ะ Are you hungry?
No.
เอริก何食べてるのไม่สนใจเลย เอริก何食べてるの
ヨーグルト。
ヨーグルト美味しいไม่สนใจแล้วค่ะ
食べ終わった。
食べ終わったらなんて言う
しそもれしてる。
うん。パン食べる食べる食べない
食べる。
食べる。はい、どうぞ。
幸せだなเอริก
エリがパパとママいるし、
ね
パンを食べれたし、新幹線に乗れたし、幸せ。
<laughs> อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะเอริกอาโตอิจิกังไดโอตอนนี้นะคะที่รถไฟชินคังเซ็นนะเขาห้ามขายพวกอาหารโอเบนโตะ <laughs> ในรถไฟเพราะว่าช่วงโควิดก็มีเฉพาะขนมอย่างเดียวกับน้ำนะคะ กินเสร็จแล้วก็เก็บปึ๊บเอริกเทเทเอริกこっちみこっち向いてมีฉีดทีด้วย ฉีดให้หมด อีกไม่นานเดี๋ยวเราต้องลงจากชินคังเซ็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสายไปนั่งรถบัสนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวลงละเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็มาเตรียมรอลงที่หน้าประตูเพราะเรามีเด็กเล็กนะคะกลัวจะไม่ทันนะคะไปยืนรอตรงนี้ไปยืนรอตรงนี้ เอริกเฝ้ากระเป๋าไว้ เราเห็นหิมะแล้วค่ะหิมะ เอริกอยากดูด้วยเหรอ ให้ป้าป๋าอุ้มเร็ว ให้ดูหิมะ หิมะครั้งแรกของเอริกสวยไหมเอริกยูคิได้เหรอ
Белый, белый снег.
เอริกถึงแล้วเตรียมลงเตรียมลงจูงมือคุณแม่ครับ เย่ถึงแล้ว
Ну.
ไปอีกโอเย่เอาละบันไดค่อยๆลง ถึงแล้วเอริกวิ่งไปหาป้าป่าแล้ววิ่งไปหาป้าป่าเอริกป้าป่าอยู่นี่ป้าป่าอยู่นี่ นี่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 ป้าป่าอยู่นี่
ありがとうございます。
เอริกอีกโอโอเคเอริกวิ่งตามป้าป่าเลยลูกวิ่งตามป้าป่าไปเลยวิ่งตามป้าป่าไปเลยวิ่งตามป้าป่าไปเลยไม่ทันแล้วเอริกไปแล้วไปแล้วป้าป่าไปแล้วป้าป่าอยู่นู่นไปเลยวิ่งไปเลยขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสเลยเอริกขึ้นรถบัสใช่ 乗って乗ってอ่ากิริกิริมาตากิริกิริโอ้โหเอริกดูหิมะหิมะเอริกดูดิ
ที่บ้านไหนอ่ะที่บ้านไหนอ่ะ
นู่นไงขาวๆหิมะหมดเลยครับขาวๆนั่นคือหิมะครับเอริกครับยื่นมือมาฉีดแอลกอฮอล์ตรงนี้ด้วยฉีดตรงนี้ป่ะโอ้โหหิมะเต็มเลยว้าวหิมะเต็มไปหมดเลยไม่มีคนเลยค่ะนั่งรถมาสักพักแล้วนะคะสบายจริงๆเลยสบายที่สุดเลยเนาะเอริกเนาะ
フラットベッド。
flatbed นั่งดีๆนะเอริกอบอุ่นเลยเนาะได้กอดป้าป่าเนาะอุ่นเนาะถึงสถานีปลายทางแล้วเตรียมลงครับเตรียมลงรถนี้เป็นของเราจริงๆไม่มีคนเลยอเล็กซ์
Yes.
อเล็กซ์เหมารถมาใช่ไหม You book the whole bus right
Yes.
Rent out
貸し切り。
貸し切り <laughs> มีน้ำนะคะน้ำอุ่นเนี่ยทำให้หิมะไม่เกาะตรงที่จอดรถเดี๋ยวมันจะลื่นใช่ไหมเขาก็ปล่อยน้ำอุ่นออกมาตรงที่จอดรถนะคะอ่าเตรียมลงไปลงเลยเห็นหิมะไหมครับหิมะเต็มเลยคุณแม่ตื่นเต้นนี่เขาปล่อยน้ำลงมาเห็นไหมรองเท้าคู่นี้เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เองนะคะรองเท้ากันหิมะเอริกกำลังสำรวจหิมะอยู่ใช่ไหมใช่ก็อิกุโซ
どこ行くの？
นี่ป้าป่าป้าป่าโนโตโกะฮาระฮิโกป้าป่าอยู่ไหนอยู่นู่นเข้าไปรอข้างในสถานี อ๋อ
We need bus station.
อ๋อ bus station โอเค let's go ครั้งนี้มาแบบงงๆนะคะ
Yes.
อเล็กพามาเซอร์ไพรส์เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน นี่นะคะรถบัสนะคะ จะต้องใส่โซ่ไว้ เพราะว่าเวลาหิมะตกใช่ไหมมันจะลื่นนะคะ ก็เลยต้องพันโซ่ไว้เนาะเมืองไทยเราจะไม่เคยเห็น หน้าหนาวเขาก็ต้องใช้พันโซ่อย่างนี้
ภาษาญี่ปุ่นเชน
อะไรนะเชน
ภาษาญี่ปุ่นเชน
ส่วนเอริกกำลังเล่นน้ำอยู่เลย <laughs> น้ำมันอุ่น นี่เราเข้ามารอข้างในกันนะคะ เพราะมันหนาวนะคะเอริกขึ้นรถบัส寒いね
そんなに寒くない。
そんなに寒くないさすがロシア人
ไม่ได้หนาวขนาดนั้น
<laughs> ไม่หนาวขนาดนั้น เอริก寒い
ทำไมกันเลย
寒くないさすがロシア人の子ไปดูหิมะกับป้าป่าแล้วป้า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 ป่าโชว์หิมะ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับ
เอริกนิ่มๆ
นิ่มๆหิมะนิ่มๆ柔らかいよ触ってみて
Встанем давай.
แม่ ป้าไปเป็นทำ
Эрик, давай. Снег.
どう冷たいでしょ冷たいでしょ
Эрик, а, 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 смотри, Эрик. Оп, оп, оп. Эрик, смотри, шарик.
แม่แม่แม่
เมียด <laughs> อเล็กซ์อย่าแกล้งลูก อย่าแกล้งลูกโอเคไหม
Эрик, на, шарик. Держи, не бойся.
やだやだ
Майра.
あそこ行きたいって
どこ？
あそこ
Эрик, пойдем, иди сюда.
เอริกบอกอ้ออะไรอ้ออะไรหนาวใส่ถุงมือก่อนนะเอริกนะโอ้ให้ตามาดาอ้ออะไรอ้ออะไรแต่อะวอกวอกวอกแล้ววอกวอกวอกอ้ออะไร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 ภาษาญี่ปุ่นนะคะเขาจะเขาเวลาถอยรถนะคะจะแบบอ้ออะไรอ้ออะไรนะคะมาแล้วค่ะแม่หนาวแม่ขอหลบอยู่ข้างในนะไม่ไหวสองหนุ่มไปลุยหิมะกัน อยากไปเล่นต่ออีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรารอไปเล่นที่โรงแรมทีเดียวนะคะ寒くないのอเล็ก
寒くないよ。
本当
うん。
全然寒くない全然
ちょっと寒い、ちょっと寒い。
<laughs> เอริกวะ
エリック、名前？
หนาวไหมครับ寒いเอริกどうしたの
エリック、что такое?
どうしたのなんで泣いてんのคุณลุงให้เดี๋ยวนี้ありありがとうは
ございます。エリック、エリック、ありがとうね、ありがとうね。
ありがとう。おー、エリックよかったね。これ何
うん。すごい。すごい。
これは
手作りの。
生どら焼き。おー、エリックどら焼きだよ。どう
อร่อย
もらったどら焼き。ちょっと一口ください。私も食べたい。
ど
おいしい。
う ?Good, right?
おいしい、おいしい。エリックも食べたいの多分栗私ももう一口ください。จากนี้เราจะนั่งรถไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เราไปไหนครับ
よんじゅっぷんごぐらい着きます。
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่พักครับ เอริก
ไปไหนครับ
なんですけれども、ただ、あの、多分、予約予約してるとか、多分、
ไปที่พักโรงแรมครับ
โรงแรมไหนโรงแรมไหน
の一人です。
เดี๋ยวไปถึงก็รู้ มีหิมะด้วย ทางรถนะคะ เป็นของเราอีกแล้วนะคะ ทั้งคันไม่มีใครเลยนะคะ สกีだよสกีあそこสกี
กี่จะโผ
あそこだよ。ほら、スキーやってる。ちっちゃいけどね。まだできないから、また今度ね。もうちょっと大きくなったらスキーやろう。โอ้โหダムダムสวยจังเลย เอริกหลับแล้วนะคะ เรานั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วนะ ตรงนี้เราขึ้นมาบนภูเขาเนี่ย ไม่เห็นบ้านเมืองแล้ว สัญญาณโทรศัพท์ก็เริ่มหายไปนิดนึง นี่ตรงนี้นะคะ
Five.
ขาวโพลนเลยเป็นภูเขานะคะ ตอนนี้หิมะตกอยู่ข้างนอกตกหนักมากเลยนะคะ ไปถึงโรงแรมอาจจะฟ้ามืดแล้ว คิดว่า maybe we can play snow tomorrow, right?
Yeah, sure.
Because today I think it's maybe when we arrive at the hotel it's gonna be dark. เอริกครับ ถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ ตื่นแล้วครับนะもう起きる時間だよ。
เออ
もうそろそろすぐよยังง่วงอยู่หิมะเต็มเลยข้างนอก ถึงแล้วค่ะ โอ้โห เราจะไหวกันไหมเนี่ยหิมะตกหนักเลยอะเอริก雪だよすごい初雪あれマスクどこ
Wow. ไม่รู้
あらなくしちゃったหิมะเอริกเพิ่งตื่นยังงัวเงียอยู่ใช่ไหมคะ ไม่มีคนเลยเอริก ตอนนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ไม่มีคน โอเค โอ้โห
เฮ้ย
เอ
ว้าว้า
ว้าเอริกหิมะ
ว้าว้า
ตื่นเต้นไหมครับ
เมื่อตอกใส่กระเป๋า
หิมะตกใส่กระเป๋าแล้วอะ
แล้วก็ใส่หมวก
หนาวไหมครับ
ป้าปาไปไหน
ป้าป่าเดินไปตรงนู้นแล้วครับ เดี๋ยวเรารอรถโรงแรมมารับนะครับ เอริกดูนี่สิดูนี่ มือหิมะ แบมือดูซิเดี๋ยวแบมือดู แบมือเห็นไหมหิมะเอ้ยหนาว <laughs> ซามุยซามุย
อยากเดินไปตรงนู้น
เอริกอยากเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวรอก่อนรอตรงนี้รอตรงนี้อย่าเพิ่งเดินไปรอป้าป่าตรงนี้
มายังมายัง
ครับรถโรงแรมมาแล้วคันนั้นเอริก โอ้ยมาชิโร่寒いよเอริก行こう行こうじゃあ行こうเอริกじゃあ手手つないで
แล้วโรงแรมมาแล้ว
แล้วโรงแรมมาแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไปก่อนเลยเอริกเข้าไปก่อนเลยครับหนาว
เอริก
เย่เข้าไปแล้วเอออัตตะกายถึงโรงแรมแล้วครับ เราขึ้นมาแล้วอ่ะหิมะตกหนักมากเลยอ่ะโอ้ยนี่ไง มีสกีตรงนู้นเขาเล่นสกีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินดีกว่านะใช่
はいはいありがとう
เพราะคุณลุงบอกทางนะคะ ไปเช็คอินนะคะโอ้ย
เอริกเป็นคนรัสเซียหรือเปล่า
มันคนรัสเซียหรือเปล่าคนไทยค่ะ
ลูกครึ่งอะลูกครึ่งใคร
ไม่ไหวแล้ว แก้มแดงเลยอะซามุยโยเน่ถึงแล้วนะคะ และแล้วเราก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะ
เอริกเอริก
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ญี่ปุ่นนะคะ เมืองมินาคามินะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว โอเค เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายそれではまたね <laughs> ดูดูดูนะ
เอริก bye bye
ไม่ไหวแล้วหนาว
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย เอริกเจอเพื่อนนะ คะคนรัสเซีย
Три года, да.
เหมือนกัน
Вот сейчас вот пятого числа будет три года.
อายุเท่ากันเลย สาวรัสเซีย
И вот смотрит.
เอริกพูดเร็ว อยากจะ make friend
Тай, тайка, девушка?
เอริก Привет привет เอริก Merry Christmas โอ้何これ何これเอริกありがとうは。
ありがとう。